รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช้างเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2535 อยู่ในบัญชีที่ 1 ของอนุสัญญาไซเตส จัดเป็นสัตว์ป่าที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ ในอดีตช้างป่าของไทยมีการกระจายอยู่ในป่าทั่วประเทศตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ แต่ในการสำรวจความชุกชุมของช้างป่าโดยกลุ่มงานวิจัยสัตว์ป่าระหว่างปี 2547 ถึง 2550 พบว่า ปัจจุบันทั่วประเทศไทยมีช้างป่าอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพียง 61 แห่ง และจากการประเมินประชากรช้างยังคาดว่าอาจมีช้างป่าอยู่ในขณะนี้เพียง 3,100 ถึง 3,800 ตัวเท่านั้น
มันเป็นป่าแก้ครับ มันเป็นแต่ว่าได้ยินเสียงมันร้องนะ ไม่ได้เห็นตัว แต่เล็ก
เหตุการณ์โขลงช้างป่าเข้าทำลายสวนผลไม้และสวนยางพารา
คืนแรกที่เขาบนวันก็ได้เห็นตัว ไอ้
ที่บ้านวังลุง
ตัวหาเดียววันเนี่ยเจ้าวัน
ตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ถือเป็นเรื่องน่าตกใจสำหรับชาวบ้านในท้องถิ่น เพราะในโขลงช้างมีช้างป่าแม่ลูกอ่อนรวมอยู่ด้วย โขลงช้างป่าที่ลงจากป่าเขาหลวง เพื่อเข้ามาหาอาหารในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านหมู่ 1 และหมู่ 6 ตำบลทอนหงส์ นอกจากได้ทำลายพืชผลของชาวบ้านจนได้รับความเสียหาย คนในชุมชนทอนหงส์ทั้งสองหมู่บ้าน ยังหวั่นกลัวอันตรายจากช้างในระหว่างเดินทางไปกรีดยาง เพราะหลายสิบปีที่ผ่านมา พื้นที่บริเวณตำบลทอนหงส์
ขึ้นมาแล้ว
ไม่เคยปรากฏข่าวการพบเห็นร่องรอยของช้างป่ามาก่อน
นั่นนะ เจ้าของเขาอยู่
อุทยานแห่งชาติเขาหลวงเคยเป็นพื้นที่สีแดง มีประวัติการสู้รบในผืนป่ากรุงชิงมาตั้งแต่ปี 2517 ปีเดียวกับที่มีพระราชกฤษฎีกา กำหนดบริเวณที่ดินป่าเขาหลวงในท้องที่อำเภอลานสกาอำเภอฉวางอำเภอเมืองอำเภอพิปูนอำเภอพรหมคีรีอำเภอช้างกลางและอำเภอนพิตำของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นอุทยานแห่งชาติเขาหลวง โดยประกาศไว้ในพระราชกิจจานุเบกษาเล่ม 91 ตอนที่ 216 ลงวันที่ 18 ธันวาคม 2517 ทริปใหม่จากรายการส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เราจะนำท่านร่วมทางสำรวจแกะรอยด่านช้างป่าเขาหลวง ภารกิจของนักสังเกตการธรรมชาติในช่วงต่อไป สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาดูเบื้องหลังการทำงานของช่างภาพสารคดี ที่เดินทางเข้าป่าเพื่อติดตามหาโขลงช้างภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sport Tivo จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่อ่านพบมาในอดีต ดินแดนแถบภาคใต้โดยเฉพาะป่าเขาหลวงซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีกระบี่ พื้นที่บริเวณนี้เคยมีช้างป่าอาศัยอยู่อย่างชุกชุม เคยมีการจับช้างป่ามาเป็นช้างศึกเพื่อส่งไปให้กับกรุงศรีอยุธยา และยังมีมากจนส่งไปขายยังนอกประเทศ โดยมีร่องรอยและเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในสมัยของเจ้าพระยานคร บ้านหลักช้างเป็นชื่อเดิมของสถานที่ไล่ช้างเข้าคอก ที่มาแต่อดีตในสมัยของเจ้าพระยานคร เพราะหลักช้างเคยเป็นที่ไล่ช้างป่าให้เข้าคอกเพื่อคล้องบ่วงจับ หลักช้างจึงหมายถึงการไล่ต้อนดักช้างให้เข้าไปอยู่ในคอกที่บ้านคลองกุย ช่วงปี 2541 หลักช้างคือหนึ่งในสี่ของหัวเมืองด้านตะวันตกของนครศรีธรรมราช อันได้แก่ เมืองหลักช้าง เมืองกระเบียด เมืองละอาย และเมืองพิปูน ปัจจุบันการประเมินประชากรช้างป่าในผืนป่าอนุรักษ์ของนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานี คาดว่าอยู่ระหว่าง 70-100 ตัว เพราะป่าอนุรักษ์ส่วนใหญ่เหลือเป็นหย่อมป่าขนาดเล็กที่แยกจากกัน และยังถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่เกษตรกรรม ถนน เขื่อน การสร้างชุมชนบ้านเรือน ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาประเทศ และการขยายพื้นที่ทำการเกษตรกรรมของมนุษย์ ขณะเดียวกัน ประชาชนส่วนหนึ่งยังคงบุกรุกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยสำคัญของช้างป่า ปัจจัยเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบเป็นภัยคุกคามตามสถานภาพประชากรของสัตว์ป่า โดยเฉพาะสัตว์ป่าขนาดใหญ่ เช่นช้างป่าในระยะยาว เมื่อพื้นที่ป่ามีขนาดเล็กลง จนไม่สามารถสนับสนุนจำนวนประชากรของสัตว์ใหญ่ ที่ต้องการพื้นที่อาศัยขนาดใหญ่อย่างเพียงพอได้ ธรรมชาติจึงขาดความสมดุล ขาดความหลากหลายทางพันธุกรรม ไม่เพียงพอที่จะปรับตัวให้ดำรงเผ่าพันธุ์ของมันได้ต่อไปในอนาคต การปรากฏตัวของโขลงช้างป่าที่เข้าไปหาอาหารที่บ้านวังลุง ตำบลทอนหงส์ อาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมสัตว์ป่าในการดำรงสายพันธุ์ให้คงอยู่ได้ต่อไปในภาวะคับขัน เช่นเดียวกับคำบอกเล่าของผู้นำชุมชน ในเรื่องการพบเห็นช้างในพื้นที่
ครับเรื่องช้างอ่ะ ตามที่ทราบในพื้นที่ภูเขาหลวงเนี่ย โดยเฉพาะในบ้านวังลุงเนี่ย มาอยู่ประมาณปีหรือว่า2 ปี แล้วก็ เพิ่งลงมา ใกล้ๆชุมชนใกล้ๆหมู่บ้านก็ประมาณ 5-6 เดือน ชาวบ้านก็ ส่วนใหญ่จะทราบแต่ว่า มารู้ว่าจริงๆแล้วก็ได้เห็นตัวช้างก็ประมาณเดือน2 เดือนมาเนี่ยเพราะว่าช้างได้ลงมาในพื้นที่ทำกินของชาวบ้านแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้ กลัวและก็ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรช้างชาวบ้านมีความรู้สึกผูกพัน และก็อยู่ร่วมกับช้างได้แต่ว่าที่กลัวก็กลัวว่าจะช้างจะไปทำร้ายแต่ว่าจากที่ดูจากชาวบ้านขึ้นไปดู ไปสัมผัสก็ช้างไม่ได้ดุร้ายอะไรชาวบ้านเข้าไปใกล้ช้างประมาณ10 เมตร10 กว่าเมตร ไปดูแล้วก็ไปสัมผัสกับช้าง ถามว่าชาวบ้านเดือดร้อนไหมก็เดือดร้อนนะแต่ว่าไม่มากครับ ผมว่าชาวบ้านรู้สึกผูกพันและก็รัก มากกว่าที่จะขับไล่ช้าง
หลังจากทีมงานได้พูดคุยกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเรื่องการสำรวจช้างในเขตพื้นที่อุทยาน ทางอุทยานได้เรียกประชุม สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต่างๆจนได้ความว่าที่ผ่านมาเคยมีชาวบ้านแจ้งให้ทราบเรื่องการพบเห็นช้างป่าเข้ามาหากินในพื้นที่แถบเชิงเขาหลวงฝั่งอำเภอพิปูน ทางทีมงานจึงตกลงใจขอร่วมเดินทางสำรวจช้างป่ากับเจ้าหน้าที่ เพื่อบันทึกหลักฐานการพบเห็นช้างป่าโขลงนี้ในพื้นที่ จริงหรือไม่ที่มีโขลงช้างติดลูกอ่อนมาเดินหากินอยู่บริเวณป่ารอยต่อเชิงเขาหลวงใกล้กับหน่วยพิทักษ์อุทยานคลองดินแดงฝั่งอำเภอพิปูน ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาหลวง ช้างป่าเป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มสัตว์บก จึงต้องมีพื้นที่หากินกว้างขวางครอบคลุมผืนป่าหลายประเภท ทางเดินของช้างป่าที่เรียกว่าด่านช้างนั้น เป็นทางช้างผ่านทำให้เกิดทางเดินของสัตว์ป่าชนิดอื่นอยู่ด้วยเสมอ ในป่าที่รกชัดหนาแน่นไปด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ ช้างป่าจะสามารถบุกเบิกเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ก่อนสัตว์ป่าอื่นๆสัตว์ป่าขนาดเล็กกว่าจึงเลือกเดินตามหาอาหารไปกับรอยด่านช้าง ด่านช้างจึงเป็นเส้นทางผ่าป่าที่เอื้อประโยชน์แก่สัตว์กินพืชขนาดเล็ก และโดยนิสัยการหากินของช้าง ช้างจะมีพฤติกรรมหากินโดยการใช้งวงโน้มยอดไม้ ชอบหักกิ่งไม้ลงมากินเป็นบางส่วน และช้างมักจะเหลือกิ่งไม้บางส่วนไว้แตกยอดแตกใบอ่อน เมื่อยอดอ่อนแตกใบขึ้นมาทดแทน ก็จะกลายเป็นอาหารของสัตว์กินพืชขนาดเล็กอีกหลายชนิด ตั้งแต่เก้งกวางหรือแม้แต่วัวแดงและกระทิง ในหน้าแล้งของป่าลึกอาจขาดแคลนแหล่งน้ำ แต่ช้างก็มีความสามารถขุดหาแหล่งน้ำได้เอง ช้างจะใช้ขาของมันขุดบ่อน้ำเล็กๆเพื่อใช้รองน้ำซับน้ำฝนไว้กินเองตามเส้นทางเดินหากิน บ่อน้ำช้างอาจเป็นเพียงบ่อโคลนตื้นๆเป็นหลุมดินโคลนตมที่ช้างขุดขึ้นมาตามเส้นทาง แต่มันก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ป่าชนิดอื่นให้เข้ามาใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้ได้ การมีอยู่ของช้างป่าจะทำให้ป่าแห่งนั้นมีเส้นทางหากินของสัตว์ป่าทุกชนิด เนื่องจากผืนป่าอนุรักษ์เกือบทุกแห่งของประเทศไทย มีสภาพเป็นหย่อมป่าขนาดเล็กที่แยกจากผืนป่าอื่นๆและยังถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่เกษตรกรรมถนนหนทางและที่ตั้งของชุมชน ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาประเทศในช่วงกึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ช้างป่าที่อาศัยอยู่ในป่าอุทยานแห่งชาติจึงมีเส้นทางหากินที่จำกัด ด่านช้างที่พบส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางเดินวนรอบผืนป่า เมื่อช้างเดินมาถึงบริเวณที่ลาดเขาสูงชัน ช้างมักจะเดินวนกลับ ทำให้ไม่สามารถขยายพื้นที่อยู่อาศัยและหาแหล่งอาหารเพิ่มได้ในบางฤดูกาล เมื่อพืชอาหารในป่าขาดแคลน จะเป็นสาเหตุสำคัญทำให้ช้างต้องออกมากัดกินพืชไร่ที่ชาวบ้านปลูกไว้รอบชายป่า นักวิชาการจากกรมอุทยานเคยระบุว่า หากสามารถเชื่อมหย่อมป่าให้เป็นป่าผืนเดียวกัน นอกจากจะแก้ปัญหาเรื่องแหล่งอาหารช้าง ยังส่งผลดีต่อการแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ เป็นการเพิ่มพื้นที่อาศัยให้แก่สัตว์ป่าโดยรวม ปลายเดือนมิถุนายนเป็นวันที่คณะสำรวจช้างป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวง จัดทีมงานเพื่อเริ่มเดินทางเข้าพื้นที่สำรวจ ถนนที่รถของอุทยานนำเราไปส่งที่จุดเริ่มต้น ครั้งหนึ่งเคยเป็นทางลาดยางอย่างดี ปัจจุบันได้มีการซ่อมแซมผิวทางพอให้สามารถใช้การได้ ทางสายสั้นๆนี้จะไปสิ้นสุดที่จุดสกัดของหน่วยพิทักษ์อุทยานคลองดินแดง ชื่อเดิมของพื้นที่บริเวณนี้ชาวบ้านท้องถิ่นเรียกว่าบ้านห้วยโก ส่วนคลองดินแดงนั้นมีที่ตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง เหตุที่ยังเรียกชื่อหน่วยคลองดินแดง เนื่องจากแต่เดิมมีโครงการจะสร้างหน่วยพิทักษ์ป่าแต่ไม่สามารถสร้างได้ที่คลองดินแดง จึงเปลี่ยนพิกัดมาสร้างในจุดสกัดในบริเวณที่เรียกว่าบ้านห้วยขุนแทน หลังจากการตรวจเช็คสัมภาระการเดินทางเรียบร้อย คณะสำรวจที่มาด้วยกัน4 คน ก็เริ่มออกเดินเท้าเข้าพื้นที่ อาศัยร่องทางดินซึ่งเคยเป็นถนนสายความมั่นคง สร้างขึ้นหลังจากค่ายกรุงชิงแตกเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปี 2520 โดยกองทัพภาคที่ 4 ต้องการใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนปราบปรามผู้ก่อการร้ายบางส่วนที่ยังฝังตัวอยู่ในพื้นที่ โดยหาผลประโยชน์อยู่กับการทำไม้เถื่อน ถนนสายนี้มีชื่อเรียกตามรหัสทางหลวงว่าถนนหมายเลข 4189 สายพิปูนยอดเหลือง หรือสายพิปูนกรุงชิง แม้ทางจะถูกปิดเลิกใช้งานแล้ว แต่ยังมีร่องรอยของหลักกิโลทำจากเสาปูน มีเลขระยะทางที่เราไม่ทราบว่าวัดมาจากฝั่งไหน ระหว่างทางพวกเราได้หยุดพัก และใช้เวลาว่างจับพิกัดจุดที่เราพบไม้ล้มโดยธรรมชาติ แต่มีร่องรอยการตัดไม้แบ่งออกเป็นท่อนๆเพื่อเตรียมการเคลื่อนย้าย อีกเหตุผลของการตัดไม้อาจเป็นไปได้ว่าไม้ล้มไปกีดขวางเส้นทางเดินรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้มีการปลูกสวนยาง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานมาก่อนมีการประกาศเขต ทางการจึงได้ยกเว้นให้ชาวบ้านเข้ามาเก็บยางดิบได้จนกว่าต้นยางจะหมดอายุ วันนี้เป็นวันแรกของการสำรวจเพื่อเตรียมตัวตามรอยช้างในเขตป่าลึก การตามรอยด่านช้างที่เดินหากินตลอดวัน เป็นภารกิจที่กระทำได้ยาก แม้ช้างจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ แต่หลักฐานที่เราจะต้องมองหาอยู่ คือบางสิ่งที่ช้างเหลือทิ้งไว้จากการใช้พื้นที่ของช้าง ซึ่งได้แก่ร่องรอยกัดกินพืชอาหาร ซากขับถ่ายกองมูลช้าง หรือรอยเท้าขนาดต่างๆที่พบเห็นว่าเกิดขึ้นมาใหม่ๆ
อันนี้เป็นรอยกลับใช่ไหมที
นี่ เล็บมันนะ
อืม
เล็บก็ ถึงชน
ช้างป่าเป็นสัตว์โลกอีกชนิดที่สามารถสื่อสารได้จากระยะไกล โดยใช้คลื่นความถี่ต่ำเพื่อสื่อสารถึงกัน โดยมีงานวิจัยระบุไว้ว่า ช้างสามารถสื่อสารระหว่างกันได้เป็นระยะทางมากกว่า 10 กิโลเมตร นอกจากนี้ช้างยังสามารถใช้การสั่นสะเทือนของพื้นดินในการสื่อสารติดต่อระหว่างฝูงเดียวกัน และประสาทการรับกลิ่นของช้าง ยังสามารถรับกลิ่นที่แปลกปลอมได้ไกลกว่า 3 กิโลเมตร ดังนั้นโขลงช้างที่ย้ายถิ่น ออกจากป่ามาหากินอยู่ตามแนวชายป่า อาจรู้ว่าในเขตป่าลึกบริเวณใกล้เคียงนั้น อาจมีเจ้าถิ่นครอบครองพื้นที่อยู่เดิม เพราะในป่าเองก็มีช้างโทนหรือช้างเจ้าถิ่น ซึ่งจะสื่อสัญญาณออกมาเพื่อใช้ป้องกันเขตครอบครองของตนเอง การสำรวจช้างป่าครั้งนี้จึงอาจทำให้เราหาคำตอบว่า ภายในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ยังมีช้างป่าอาศัยอยู่ในป่าเขาหลวงกี่ตัว
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน